ศึกษาน้องใหม่มชคณะวิกิติลินและนิติศาสตร์ได้ลองนั่งวิวแชร์คนพิการและผลัดกันฝึกเป็นผู้ช่วยเหลือในแบบต่างๆโดยมีตัวจริงเสียงจริงคอยให้คำแนะนำวิธีที่ถูกต้องและปลอดภัยอยู่ข้างๆรู้สึกดีมากคือเราสามารถรู้วิธีการช่วยเขาได้มากขึ้นจากที่ไม่เคยรู้มาก่อนรู้วิธีช่วยเหลือผู้พิการเนาะถ้าเกิดว่าเจอนี่ก็ช่วยได้ เป็นกิจกรรมในโครงการอบรมจริยธรรมเรียนรู้ร่วมกันสร้างพลังสู่สังคมที่คณะวิจิตเสีย์จัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาใหม่ได้เรียนรู้คุณค่าและความหมายของชีวิตผ่านวิทยากรผู้พิการรุนแรงที่เห็นอยู่นี้คือฐานจำลองความพิการน้องใหม่จะได้สัมผัสความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยเพื่อเรียนรู้ เข้าใจนะครับว่าคนพิการเป็นงไงเปึดอัดครับเคยเห็นอะไรอยากไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยเราอยู่เรามามืดสนิทมองเห็นอะไรและขาก็เดินไม่ได้ต้องมีคนจูงสอบไม่ผ่านหรืออะไรเนี่ยนักศึกษาเดี๋ยวนี้จะมีความรู้สึกว่าเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตผิดหวังจากความรักก็ไปอาศัยการดื่มขับรถอะไรต่างๆพี่ๆเนี่ยเขาจะเป็นตัวอย่างแล้วเขาก็จะสอนน้องๆใช้ชีวิตควรจะมีสติยั้งคิดอะไรอย่างไรบ้าง การจับคู่ผลัดกันเล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตคืออีกโอกาสหนึ่งของการได้เรียนรู้แม้จะอยู่ในความมืดในความไม่สมประกอบแต่การฟังกันด้วยหัวใจกลับสร้างความเข้าใจอย่างลึกซึง้งเราก็ได้ถ่ายทอดว่าแต่ก่อนเราเป็นยังไงสิ่งที่มันสูญเสียไปมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะระมัดระวังในการใช้ชีวิตเขด้วยทำให้เขาได้ทบทวนแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีคุณค่ามากขึ้นเขาเหนื่อยผมเ,เหน็นะ เขาไม่ยออ่อท้อเขาสู้อะครับวันใดที่คุณมีปัญหาคุณนึกถึงเชือกที่ผูกเข่าคุณผ้าที่ปิดตาคุณแต่ปัญหาวันข้างหน้าคุณจะผ่านไปไม่ได้หรือได้กําลังใจก็คือแบบการที่เราประสบความล้มเหลวหรืออะไรเราต้องสู้ต่อไปครับขนาดเขาแบบพิการขึ้นตัวแขนมือใช้ไม่ได้เขาก็ยังอยู่ได้เราไม่ควรจะแบบท้อถอยนอกจากบทเรียนชีวิตและแรงบันดาลใจนักศึกษาน้องใหม่ที่นี่ยังได้สัมผัสกับความงดงามจากภายใน และคคคคุณ่าาาาววมมมหมยองเป็น,น,นักศึกษาเปลี่ยนมุมมองที่เขามองคนพิการจากความเห็นใจกลายมาเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะทำอะไรเพื่อสังคมคือการบ่มเพาะมาเมล็ดพันธุ์แห่งความดีความงามลงในใจคนรุ่นใหม่เพื่อพวกเขาจะเติบโตขึ้นเป็นพลังในการสร้างสรรค์สังคมต่อไป